คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะเราก็มาอยู่กับแปะลูกรักของเราอีกแล้วนะครับทุกคนเอออย่างที่เอ่อคือคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นทุนต่อนะครับจากเมื่อเช้านะครับนะ ก็บอกเลยว่าได้กำไรพอสมควรนะครับคือ ทุน ห้าพัน ได้กำไรมาประมาณ ห้าพัน เหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวผมมาเล่นต่อนะครับทุกคนนะผมยังไม่ถอนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยนะครับนะเดี๋ยวจะเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันในตัวเกมดีกว่านะครับนะแล้วก็อ่ะผมขอแจ้งนิดนึงนะครับว่ามาผมมาอยู่ในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับทุกคนนะกลุ่ม bonus time นะครับคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับใครได้ใครเสียอะไรยังก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับทุกคนนะเข้ากลุ่ม bonus time นะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูตัวสูตรนะของเล่นของเราเลยดีกว่าครับว่าอาแปะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอือหือเฉียดฉิวครับทุกคนนะตอนนี้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะบอกว่า มันก็แบบเสี่ยงนิดนึงนะครับทุกคนถ้าอยากให้ถ้าให้ดีนะก็ ให้เจ็ดสิบขึ้นดีกว่านะให้มันขึ้นเขียวๆอ่ะ <laughs> เอ้ยให้มันขึ้นสีเหลืองเนี่ยคนนะให้ขึ้นสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวก็จะดีกว่าที่สุดนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ไม่ขึ้นแดงนะครับทุน มันไม่ขึ้นแดงเหมือนตัวนี้นะครับทุนอย่างเงี้ยสามเก้าขึ้นแดงนะครับ อ่ะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนนะ ก่อนเข้าเนื้อเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคนมาก็ต่อกันเลยนะครับกับทุน รอบเช้านั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เห็นไหมผมยังไม่ได้ถอนยังไม่ได้อะไรเลยนะครับนะก็มาเล่นต่อเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขอปั่นก่อนนะครับ เล่นแบตหนึ่งร้อยทุกคนนะ มา scatter มาอย่างสวยนะครับทุกคน ซื้อเลยนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับไม่ต้องลีลานะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้นะครับ ผมมีความมั่นใจพอสมควรนะครับในการเล่นนะวันนี้ รู้สึกว่ามันอยากแก้แค้นทุกคนมันผมต้องการเอาคืนน่ะ ไอ้ที่เสียไปนะครับสองวันก่อนนะสองหมื่นห้านะ คือบอกตรงๆเลยว่าต้องการเอาคืนอ่ะ ตอนนี้ได้มา เมื่อเช้าก็ได้มารวมๆหนึ่งหมื่นนะครับนะแต่ก็หาว่าหักทุนเราไปก็ห้าพันเองนะครับนะ เดี๋ยวเนี่ยรอบนี้นะคนซื้อเหมือนเดิมแบตหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับซื้อห้าพันเหมือนเดิม อ่ะ หมุนตอนนี้คูณสิบหกแล้วนะครับ การหมุนนะทุกคนส่วนตัวผมนะอันนี้ผมขอย้ำไปก่อนนะส่วนตัวผมนะครับผมจะหมุนตัวคูณก่อนเสมอนะครับนะส่วนนะครับบางคนก็ใช้ได้บางคนก็ใช้ไม่ได้นะครับมันไม่มีอะไรที่แน่นอนมันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับนะ มันมีขึ้นมีลงมีได้มีเสียนะครับทุกคนนะก็ควรจำเอาไว้ด้วยนะครับ เรา ต้องจำคตินี้ไว้ทุกคนนะ เล่นยังไงก็ได้ได้มากได้น้อยดีกว่าเสียครับทุกคนนะจำเอาไว้ให้ดีๆนะครับ <laughs> ไปรอบนี้เอาให้หมุนตันไปเลย นะ หมุนตันไปเลยครับทุกคน โอเค มาดูกันนะครับ หมุนตันยี่สิบคูณยี่สิบกับแบตหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะเป็นสุดที่เท่าไหร่ ไป เอ นะน่าจะเป็น เอ นะ เค มาสวยครับ ว่าไงอืม สิบสิบนี้มันหลงวะทุกคนนะ <laughs> มันหลงพวกเปล่าวะ เก็บไปก่อนทุกคนนะ สามพันสอง นะเก็บเรื่อยๆครับ โอ้ยว้าวว่ะ โอ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออประทัดมาสวยสี่พัน เอไหลไป ว่าไงครับ มังกร นี่ เจ็ดพันหกทุกคนนะ ตอนนี้บอกเลยว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ อีกสิบห้ารอบที่เหลือนี่หากำไรล้วนๆเลยนะครับกำไรล้วนๆมันจะได้ มันจะไปจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวมันลุ้นกันมาลุ้นพร้อมๆกันทุกคนนะ อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยจริงชับจริงชับจริงชับ ไม่ลง ไม่ลงวะ เอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรใจเย็นเราต้องใจเย็นอีกสิบสามรอบใจเย็นๆซะ อ่างเปามาสองพันสี่สิบไหลอยู่สวย เค เออชิงชับชิงชับโอ้ยอีกแล้วทุกคนสิบลงพวกอีกแล้ว สิบมันลงพวกอีกแล้วทุกคน อือหือ ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรครับ ดูก่อนเนี่ยแตกเท่าไหร่เนี่ยแตกเท่าไหร่ดูแปดพันแปด ดูไปกันต่อครับ มาอีกสิบรอบ เฮ้ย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  มันตัวเดียวอ่ะทุกคนตัวเดียวอ่ะ โอ้ มันมาให้ลุ้นน่ะนะ ขาดแค่ตัวเดียวตลอดเลยวะ โอ้ย เอเค โอ้ย มาเออ คิว มันกักไปป่ะมันกักไปเปล่าวะ ไอ้แปะ แปะ โอ้ โอ้ยสุดอีกรอบ โอ้ยทุกคน เกินไปโอ้ยเกินไปแปะ โอ้ มันควรได้ เยอะกว่านี้อ่ะยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะได้มาสองหมื่น แปดพันสี่ร้อย ซื้อไปห้าพัน ก็ถือว่า ได้มาสองหมื่นแปดใช่ไหมซื้อไปห้าพันกำไรนะครับอยู่ที่สองหมื่นสาม สองหมื่นสามนะย้ำสองหมื่นสามนะครับยี่สิบคูณยี่สิบ แต่มันน่าจะ สักสามสี่หมื่นเนาะ <laughs> ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับทุกคนมันมันไม่ชัวร์ทุกคนนะบางทีเราอาจจะหมุนสิบสี่คูณสิบสี่ สิบสี่คูณสิบหก สิบสองคูณสิบหกอาจจะแตกเยอะกว่ายี่สิบคูณยี่สิบก็ได้นะครับทุกคนนะบางทียี่สิบคูณยี่สิบมันก็ไม่ได้แตกเสมอไปนะนะฮะครับทุกคนนะก็ มันอยู่ ไม่รู้เหมือนกันอะว่าระบบมันเป็นยังไงทุกคน <laughs> บอกไม่ถูกนะครับนะของแบบนี้นะแต่ก็เอออยู่ที่ดวงแล้วกันนะง่ายๆอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับนะคือผมน่ะจะเล่นในช่วงของวันละไทม์แล้วก็จะดูสูตรเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่ให้อย่างที่ให้ดูอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับทุกคนเออก็จะเอาสองตัวเนี่ยมาอ้างอิงมาโคกันในการเล่นของผมนั่นเองนะครับนะต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเกี่ยวกับสูตรนะครับ ลิงก์เรียกได้คลิปได้เลยนะครับทุกคน อ่าที่ผมบอกไปนะครับว่าสูตรนี้แจกใช่ครับผมแจกจริงครับแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับทุกคนนะมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับนะไอเรื่องแจกแจกจริงแน่นอนครับแต่มันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับนี่คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โห ได้กลับมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน ที่หมดไปได้กลับมาแล้ว โอ้ย โอ้ นะ แปะ ให้มันรู้ไปว่า ไรอันคิงคือใคร
I close my eyes,